ใจเย็นขอบใจเย็นดิ แล้วใส่ก่อน ขอบมา ใส่ก่อน ขอบใส่ก่อนนะ มา ขอบมาใส่ก่อน มาใส่ ใส่เสื้อกล้าม มา ใส่เสื้อกล้ามก่อนนะ มา มา เดี๋ยวค่อยไป จะพาไปอยู่แล้วแหละ มา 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 ใส่เสื้อกล้ามก่อนนะ ใส่เสื้อกล้ามก่อน มา ใส่ ใส่ จะไปหรือเปล่าเนี่ย ใส่ไหม จะไปเที่ยวไหมล่ะ ใส่สิ ก็ใส่ดีๆ สิ โอ้โห ใส่มา มาใส่เสื้อกล้าม รู้แล้วนะ จะไป ใส่เสื้อกล้ามก่อน มาใส่ ใส่ เออ อีกข้างนึง ให้ใส่ มึงใส่ดีๆ ดิ อ่ะ จะไปไหม ไม่ไปแล้ว เปลี่ยนใจพาไปนะ มา ใส่กล้าม ก็ใส่มันเข้าๆ สิ มึงไม่ใช่ ใส่มา มา มา ใส่มา นี่ จะไป